คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยเมื่อวานออก หกเก้าห้าแปดห้า หกเก้าห้า แปดห้านะครับ มาสูตรที่สามอีกแล้ว สูตรที่หนึ่งพลาดไปสูตรที่สองพลาดไปนะครับ สูตรที่สามมาเลขแปดมาเลขห้า สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองพลาดไปนะครับ ฮานอยมันหลบเราอีกแล้ว เอามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณต่อไป สูตรมีอยู่ว่า สิบบนบวก สิบล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวกสี่คงที่นะครับ สูตรหวยฮานอยสองตัวมาหนึ่งตัว ห้า คือสิบบน เลขเจ็ดคือสิบล่าง สิบบนบวกสิบล่างสองตำแหน่งนี้นะครับ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง ก็ใส่เลขสองไป สองบวกสี่คงที่ ก็ได้เลขหก งวดต่อมา เข้าที่เลขหกนะครับ ต่อไปสิบบนสี่บวกสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่คงที่ได้สิบสอง งวดต่อมาเข้าที่เลขแปด เข้าที่เลขสองนะครับ มาบนล่างเลย ต่อไปสิบบนคือเลขหนึ่ง สิบล่างคือเลขสอง หนึ่งบวกสอง ได้เลขสาม สามบวกสี่คงที่ ได้เลขเจ็ด งวดต่อมาเข้าที่เลขเจ็ดนะครับ ต่อไปหนึ่งบวกเจ็ด สิบบนกับสิบล่างนะครับ หนึ่งบวกเจ็ด ได้แปด แปดบวกสี่คงที่ ได้สิบสอง งวดต่อมาเข้าที่เลขสอง เข้าที่เลขแปดหลักร้อยนะครับ เราไม่นับหลักร้อย แต่ก็ถือว่าเข้าแหละใครพาไปวิ่ง ต่อไป เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก ก็ใส่เลยเลขหก หกบวกสี่คงที่ ได้สิบลงท้ายเลขศูนย์ งวดต่อมา เข้าที่เลขหกนะครับ ต่อไปแปดบวกหก สิบบนกับสิบล่างนะครับ แปดบวกหกได้สิบสี่ ใส่เลขสี่ สี่บวกสี่ เท่ากับแปด งวดต่อมา เข้าที่เลขแปดนะครับ ต่อไปศูนย์บวกแปด ได้เลขแปด แปดบวกสี่คงที่ ได้สิบสอง เข้าที่เลขสองนะครับ ต่อไปสองบวกสี่ สิบบนกับสิบล่างสองบวกสี่ ได้เลขหก หกบวกสี่คงที่ ได้เลขศูนย์ เข้าที่เลขหก เข้าเลขศูนย์หลักร้อยนะครับ ต่อไปเจ็ดบวกหนึ่ง ได้เลขแปด แปดบวกสี่คงที่ ได้สิบสอง งวดล่าสุด เข้าเลขแปดนะครับ ต่อไปเก้าบวกแปด ตำแหน่งนี้นะครับสิบบนกับสิบล่าง เก้าบวกแปดได้สิบหก สิบเจ็ด เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด ใส่ไปเลยเลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ อย่าลืมเลขคงที่นะครับคือตัวนี้ เจ็ดบวกสี่คงที่ ได้สิบเอ็ด ใส่ไปเลยเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นหวยฮานอยของเราประจำวันที่สิบสามมีนา ได้เลขเด่น เลขเจ็ดและเลขหนึ่งนะครับ ฮานอย สิบสาม มีนาคม ได้เลขเด่น เลขเจ็ดและเลขหนึ่ง สูตรที่สอง ได้เลขสองและเลขศูนย์ สูตรที่สาม ได้เลขสาม และเลขหกนะครับ เลขที่เด่นๆวันนี้ก็จะมี เลขเจ็ด เลขสอง ตัวรองก็จะเลขศูนย์ ฟันสองตัวนี้พอ ฟันสูตรแรกไม่มาสักทีลองฟันสูตรนี้ จะมีเลขเจ็ดเลขสองเลขศูนย์นี่แหละที่เด่น เดี๋ยวดูเราจะจับถูกไหมแต่เลข เลขถูกทุกวันนะเลขหกตัวนี่ แต่ว่าเพียงแต่ เราจับไม่ถูกเฉย ถ้าเราจับวินกันหมดก็ถูกนะ บางเจ้าเขาจับ หกตัวนี้วินกันหมดเลยในกลุ่ม แต่ว่าแอดไม่จับแบบนั้นมันเยอะเกินถ้าจับวินกันหมดหกตัวนี้ แอดจะเจาะให้ จะมี เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ ที่เด่นๆนะ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก จับมัดกันเลย สองศูนย์สองสามสองหก สองศูนย์สองสาม สองหก ศูนย์สาม ศูนย์หกนี่น่า เท่านี้แหละ ที่เด่นๆมีเท่านี้แหละ ฮานอยสูตรที่หนึ่งมันไม่มันไม่ค่อยมามันหลบเราหลายวันแล้ว เราเจาะแบบนี้มั่ง ที่เด่นๆก็จะมี สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์สาม สองเจ็ด สี่ชุดนี้นะครับที่แอด เล็งไว้ ฟันให้ หรือใครไม่ชอบตัวฟันก็กันไว้ด้วย หรือใครจะไปจับวินเองนี่ถูกทุกวันเลยเอาไปจับวินเอง แต่ถ้าจับวินมันจะมากเกิน มันจะหลายประตูเกิน สมาชิกลองพิจารณาดูก็แล้วกันว่าจะเอาสูตร ที่สองกับสูตรที่สามนี่จับกันก็ได้ บางคนเขาก็ เอาสองสูตรนี้ไปจับกันก็ได้ ก็จะมีสองศูนย์สองสามสองหกศูนย์สามศูนย์หกแค่นี้ก็ได้ เอาใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลยนะครับ อ้ายเซียงสตูดิโอ เข้ากลุ่มไลน์ก็ตามนี้ วางให้ทุกหุ้นทุกหวยในกลุ่ม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย